เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยลองไม่เห็นด้วย45มีใครถ่ายลงไลน์45 27 ตุลา พร้อมนะครับ สื่อมวลชนทุกท่าน พร้อมนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครจากชาวบางขุนเทียนและในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับ พร้อมทั้งคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครปฐมและเป็นโฆษกพรรคก้าวไกล และคุณวันวลีตะล่อมสินนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตยานนาวาบางคอแหลมนะครับ ในผู้ที่เสนอเลื่อนญัตติในวันนี้นะครับ ทางพรรคก้าวไกลรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้สภาไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องด่วนที่พรรคก้าวไกลเราได้ยื่นเมื่อตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคม 2563 โดยพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถพร้อมกับคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยานะครับ ผู้เสนอญัตติด่วนบรรจุเข้าระเบียบวาระของสภาผู้แทนมากว่า 1 ปีเต็มนะครับ ที่ญัตตินี้มีการรอคอยที่จะพิสูจน์ความจริงกรณีที่กระทบกระเทือนจิตใจของพี่น้องประชาชนคนทุกฝ่ายนะครับ ในกรณีความวุ่นวายในขบวนเสด็จของสมเด็จพระราชินีนะครับ ทางพรรคก้าวไกลเราต้องการนำความจริงขึ้นมาเปิดเผย เราต้องการให้สภาผู้แทนราษฎรได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่สมเกียรติของตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับ เราได้ยื่นญัตติด่วนเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร และท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ได้บรรจุในระเบียบวาระเป็นญัตติด่วน และเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการขอเลื่อน ญัตติด่วนฉบับนี้ออกไป โดยนำเรื่อง Entertainment Complex เข้ามาพิจารณาก่อนในสัปดาห์ที่ผ่านมา ในสัปดาห์นี้เรื่อง Entertainment Complex ได้พิจารณาไปแล้ว ผมก็ทางคุณวันวลีก็ได้เสนอเลื่อนญัตติด่วนเรื่องแรก ที่สัปดาห์ที่แล้วฝ่ายรัฐบาลเป็นคนเลื่อนเรื่องอื่นขึ้นมา ก็ได้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ปรากฏว่าสภาผู้แทนราษฎรยังคงยืนยันไม่ให้ญัตติ การสืบหาข้อเท็จจริงกรณีขบวนเสด็จของสมเด็จพระราชินีนั้นได้เข้าพิจารณาในชั้นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ฝ่ายรัฐบาลก็ได้เสนอให้การโหวตแบบขานชื่อ ซึ่งก็ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ถ้าพี่น้องประชาชนติดตามการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มีการแทรกระเบียบวาระ เราก็ได้มีการต่อสู้ว่าเรารอมากว่า 1 ปี เราต้องการที่จะนำเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนได้รู้ข้อเท็จจริง และเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นบทพิสูจน์ของผู้ที่ ได้ทำหน้าที่ในวันนั้น ซึ่งได้รับผลกระทบ พี่น้องประชาชนที่โดนมาตรา 110 ซึ่งมีบทลงโทษที่ร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิต ได้รับความยุติธรรม แต่สภาผู้แทนกลับไม่ได้เห็นความสำคัญ และวันนี้เสียงโหวตของ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเห็นด้วยให้มีการนำญัตติขบวนเสด็จกลับมาพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรเพียง 45 เสียงเท่านั้น เราขอเสียใจต่อการทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ที่ อาสาพี่น้องประชาชนเข้ามาทำงานแทนพี่น้องประชาชน และเข้ามาทำงานภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งจะต้องตรวจสอบถ่วงดุลและพิจารณาเรื่องราวต่างๆ ที่กระทบกระเทือนต่อโครงสร้างการบริหารของประเทศนะครับพรรคก้าวไกล ยังยืนยัน เรายังคงเดินหน้าตามหาความจริง ตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีนี้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป และเรายังขอยืนยันว่ายตินี้ยังคงเป็นยติด่วนที่เราจะต้องต่อสู้เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ เพื่อให้ทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วม ในกรรมาธิการไม่ได้มีแต่พรรคก้าวไกลเท่านั้นครับที่เข้าไปทำงาน กรรมาธิการที่ตั้งขึ้นจะต้องมีสัดส่วนจากคณะรัฐมนตรี สัดส่วนจากพรรคฝ่ายค้าน สัดส่วนจากพรรคฝ่ายรัฐบาล ทุกๆส่วนทุกๆฝ่ายจะมีโอกาสเข้ามาพูดคุย เข้ามาหารือโดยใช้พื้นที่ปลอดภัยของสภาผู้แทนราษฎร ทำในเรื่องที่สภาผู้แทนราษฎรจะต้องหาความจริงออกมาให้ได้ นี่คือหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ก็วันนี้ก็ขอยืนยันอีกครั้งในการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และขอสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนทุกที่นะครับที่ได้ติดตาม ระเบียบวาระนี้อยู่นะครับ อย่างไรก็จะติดตามต่อไปครับ พี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามบ้างครับเชิญครับ
ต้องข้อสังเกตว่ายังไงบ้างคะกับการที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน4ค่ะจะถึงขั้นไม่เห็นด้วยแล้วก็งดออกเสียงนะคะ
ในเรื่องนี้ตอนประชุมวิปฝ่ายค้านเนี่ยเราได้แจ้งต่อที่ประชุมวิปฝ่ายค้านแล้ว ส่วนการโหวตในวันนี้ก็เป็นมติของแต่ละพรรคหรือก็เป็นการตัดสินใจของแต่ละพรรคการเมืองนะครับ เราก็เคารพในการตัดสินใจของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ซึ่งพรรคเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลเป็นคนนำเสนอ และเราก็ต้องยืนยันในการทำงานต่อไป ว่าเรื่องนี้ต้องเข้ามาสู่เปิดเผย เข้ามาสู่การเปิดเผยในสภาผู้แทนราษฎรครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ยืนยันต่อสู้นำยติเข้าสู่วาระกลางแต่เมื่อประเมินแล้วถ้าทางรัฐบาลก็ไม่ได้มาเห็นด้วย
ในเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่คอขาดบาดตายอะไรนะครับเป็นเรื่องที่จะนำเข้ามาสู่การพิจารณาเป็นเรื่องที่จะนำความจริงเข้ามาเปิดเผยมีนายตำรวจหลายคนมีพี่น้องประชาชนหลายคนได้รับผลกระทบและได้รับผลกระทบไปทั้งสองฝ่ายทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมและผมคิดว่าพี่น้องประชาชนเองไม่ว่าจะอยู่ฝักฝ่ายไหนก็อยากทราบความจริงกรณีความวุ่นวายในขบวนเสด็จในวันดังกล่าวที่เกิดขึ้นซึ่งมันกระทบกระเทือนจิตใจจากคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายแน่นอนครับและเรื่องราวเหล่านี้ไม่เคยเกิดขึ้นในสังคมไทยมาก่อนสิ่งที่เราต้องนำมาเปิดเผยคือความจริงที่ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่วันนี้ถ้าเกิดเราพร้อมใจกันปกปิดเรื่องราวต่างๆโดยไม่คิดจะนำมาพูดนำมาเปิดเผยและยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดและใครเป็นผู้ ที่อยู่เบื้องหลังมันก็ผมคิดว่ามันก็ไม่แฟร์กับทุกๆฝ่าย มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมแล้วสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับและขอให้ติดตามการทำงานของพรรคก้าวไกลในการนำเสนอความจริงเรื่องนี้ต่อไปนะครับโดยตัวแทนจากผู้เสนอยติคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาและพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถที่ได้ยื่นกระทู้ไปแล้วก็ยังคงติดตามเรื่องนี้ต่อและก็วันนี้เนี่ยความจริงเนี่ยคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาก็เตรียมการที่จะมาอภิปรายในวันนี้เตรียมข้อมูลที่จะมาอภิปรายในวันนี้เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ถึงแม้ว่าสภาจะผลโหวตจะแพ้ไปก็ไม่เป็นไรครับเรายังเดินหน้าทำงานต่อครับขอบคุณครับ